เมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านพ้นไปจนถึงวัย 60 ปีขึ้นไปผู้ชายหลายคนเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายที่ค่อยๆเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวความกระฉับกระเฉงที่เคยมีความมั่นใจที่เคยเปล่งประกายรวมทั้งพลังในเรื่องความเป็นชายที่เคยแน่วแน่กลับเริ่มจางหายไปทีละเล็กทีละน้อยบางครั้งคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเดิมแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเหมือนเก่าความเหนื่อยง่ายความรู้สึกอ่อนแรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมรรถภาพทางเพศที่ลดลงมันไม่ใช่เพียงปัญหาที่กระทบแค่ร่างกายแต่ยังกัดกร่อนความมั่นใจไหล กึกๆในจิตใจของผู้ชายหลายคนอีกด้วย สำหรับผู้ชายวัยทำงานที่ยังคงมีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนธุรกิจการบริหารทีมงานการคิดสร้างสรรค์งานใหม่ๆหรือการลงทุนเพื่ออนาคตความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้เพราะหากร่างกายอ่อนแรงจิตใจก็ยากที่จะเฉียบคมเหมือนเดิม ยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องความมั่นใจในความเป็นชายแล้วหากสิ่งนี้สั่นคลอนหลายคนยอมรับตรงกันว่ามันอาจส่งผลกระทบทั้งในชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์กับคนรักรวมถึงภาพลักษณ์ที่มีต่อตนเอง ความจริงที่น่าเจ็บปวดก็คือเมื่ออายุเพิ่มขึ้นร่างกายผู้ชายต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ค่อยๆลดระดับลงเลือดไหลเวียนไม่ดีเหมือนเดิม ทำให้การแข็งตัวไม่สมบูรณ์หรือไม่ทนทานอย่างที่เคยอีกทั้งยังมีปัจจัยจากวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอและอาหารที่ขาดคุณค่าทางโภชนาการสิ่งเหล่านี้ยิ่งซ้ำเติมให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้นไปอีก และแม้หลายคนจะพยายามแก้ปัญหาด้วยการหายาเสริมต่างๆที่โฆษณาว่าจะช่วยให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แต่บ่อยครั้งก็พบว่านั่นเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุบางครั้งได้ผลแค่ชั่วคราวบางครั้งกลับสร้างผลข้างเคียงที่ทำให้ร่างกายยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม ความผิดหวังเหล่านี้ทำให้ผู้ชายจำนวนไม่น้อยรู้สึกหมดหวังคิดว่าตัวเองคงต้องยอมรับชะตากรรมที่ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อีกต่อไป แต่เรื่องราวไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไปเพราะความลับอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือธรรมชาติได้เตรียมทางออกที่เรียบง่ายและปลอดภัยไว้ให้เราแล้วบางครั้งคำตอบที่เราตามหามานานอาจไม่ได้อยู่ในยาขวดแพงๆหรือการรักษาที่ซับซ้อนแต่อยู่ในอาหารที่เราสามารถเลือกกินได้ทุกวันสิ่งเล็กน้อยที่เรามองข้ามไปอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลุกพลังความเป็นชายให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง วันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะได้ออกมาเปิดเผยงานวิจัยและข้อมูลที่น่าสนใจว่าถั่วบางชนิดที่เรารู้จักกันดีสามารถช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายวัย 60 ขึ้นไปได้อย่างเป็นธรรมชาติถั่วเหล่านี้ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจและหลอดเลือดแต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเพิ่มความแข็งแรงของระบบประสาทและส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการแข็งตัวอย่างมั่นคง ลองจินตนาการดูว่าหากวันหนึ่งคุณสามารถกลับมามีความมั่นใจเหมือนวัยหนุ่มอีกครั้งไม่ใช่เพียงความแข็งแรงของร่างกายที่กลับมาแต่ยังรวมถึงประกายแห่งความภูมิใจที่ฉายชัดในแววตาความอบอุ่นในสายตาของคู่ชีวิตและความมั่นใจที่พร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในชีวิต ความ สุขเล็กๆที่ดูเหมือนจะหายไปนานก็จะกลับมาเป็นพลังขับเคลื่อนใหม่ให้คุณก้าวเดินต่อไปได้อย่างภาคภูมิ ดังนั้นหากคุณกำลังรู้สึกว่าพลังงานและความมั่นใจของตัวเองกำลังจางหายไปเหมือนแสงไฟที่ค่อยๆริบหรี่อย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพราะคำตอบอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดวันนี้เราจะมาร่วมกันค้นหาว่าถั่วชนิดใดที่สามารถช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศคืนความแข็งแรงและสร้างความมั่นใจให้กลับมาได้แม้คุณจะก้าวข้ามวัย 60 ไปแล้วก็ตาม เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยหลัง 60 ปีร่างกายเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปหลายคนรู้สึกว่าเรี่ยวแรงที่เคยมีเริ่มลดลงความกระปรี้กระเปร่าที่เคยทำให้ลุกขึ้นมาลุยงานตั้งแต่เช้าตรู่กลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่เพียงแค่นั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือสมรรถภาพทางเพศที่เคยมั่นใจก็เริ่มสั่นคลอนหลายท่านอาจสังเกตว่าการแข็งตัวไม่มั่นคงเหมือนเดิมหรือบางครั้งก็หายไปอย่างไร้เหตุผลความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเพราะมันไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความสุขในชีวิตคู่แต่ยังบั่นทอนความมั่นใจใน ความเป็นชายอย่างลึกซึ้ง เมื่อมองลึกลงไปถึงเหตุผลทางสรีรวิทยาเราจะพบว่ามันไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอลงเฉยๆแต่เกิดจากการที่การไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศลดลงตามวัยหลอดเลือดเริ่มอ่อนแอและตีบแคบลงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เคยสูงก็เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเมื่อองค์ประกอบเหล่านี้ลดลงพร้อมกันสิ่งที่เคยง่ายกลับกลายเป็นเรื่องยากในวัยนี้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้หรืออยู่กับมันไปตลอดชีวิต งานวิจัยทางโภชนาการจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติได้มอบกุญแจสำคัญให้เราอยู่แล้วหนึ่งในกุญแจนั้นก็คือถั่วใช่แล้วครับถั่วเล็กๆที่เรามักหยิบทานเล่นกลับซ่อนพลังในการฟื้นฟูสุขภาพชายไว้อย่างน่าเหลือเชื่อ ในเชิงโภชนาการถั่วมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าซึ่งเป็นสารตั้งต้นของไนตริกออกไซด์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวเลือดจึงไหลเวียนได้ดีขึ้นทำให้การแข็งตัวแข็งแรงและมั่นคงขึ้นอีกทั้งยังมีแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสีและซีลีเนียมที่มีบทบาทโดยตรงต่อการสร้างฮอร์โมนเพศชายและคุณภาพของอสุจินอกจากนี้ยังมีไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง เมื่อพูดถึงถั่วที่ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะและโภชนาการแนะนำสำหรับผู้ชายวัยเกิน 60 จะมีอยู่หลายชนิดที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ได้แก่ ที่มีซีลีเนียมสูงมากเป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศ หรือวอลนัทที่มีโอเมก้า 3 และไอเรนสูงมากส่งเสริมการไหลเวียนเลือด ที่อุดมด้วยวิตามินอ e และไขมันดีช่วยฟื้นฟูพลังงานและสุขภาพหัวใจ ที่มีการวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยปรับปรุงสมรรถภาพการแข็งตัวโดยตรง ที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูงมากช่วยให้ระบบหลอดเลือดแข็งแรง การทำงานของถั่วเหล่านี้ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือวิทยาศาสตร์เมื่อคุณทานเป็นประจำร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ค่อยๆฟื้นฟูสมรรถภาพจากภายในเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศปรับปรุงการหมุนเวียนเลือดและคืนความมั่นใจในความเป็นชายอีกครั้ง และสิ่งสำคัญที่อยากบอกก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงเท่านั้นแต่คือการได้กลับมารู้สึกว่าตัวเองมีพลังอีกครั้งคุณสามารถลุกขึ้นมาทำสิ่งที่รักมีความมั่นใจในการพบปะผู้คนไม่ต้องหลบสายตาหรือกังวลว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม เพราะการดูแลสุขภาพทางเพศจริงๆแล้วหมายถึงการดูแลทั้งหัวใจร่างกายและจิตใจให้กลับมามีชีวิตชีวาเต็มที่ แน่นอนว่าการทานถั่วอย่างเดียวไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญคือการทานในปริมาณที่เหมาะสมต่อวันเช่นประมาณ1กำมือเล็กๆของถั่วผสมไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์วอลนัทหรือพิสตาชิโอและทานในช่วงเช้าหรือบ่ายเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีควบคู่กับการดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอการออกกำลังกายเบาๆอย่างการเดินหรือโยคะสำหรับผู้ชายวัยเกิน 60 และการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการทานถั่วที่ผ่านการทอดในน้ำมันหรือเค็มจัดเพราะโซเดียมและไขมันทรานจะทำลายประโยชน์ทั้งหมดที่เราต้องการรวมถึงไม่ควรทานมากเกินไปเพราะแม้ถั่วจะดีแต่ก็มีแคลอรี่สูงหากทานเกินความเหมาะสมอาจนำไปสู่ปัญหาน้ำหนักเกินแทนที่จะได้ผลดี ดังนั้นการดูแลสมรรถภาพหลัง 60 ปีไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถเลยเพียงแค่เราเข้าใจร่างกายเลือกอาหารที่เหมาะสมและใส่ใจการใช้ชีวิตก็สามารถฟื้นคืนทั้งพลังความมั่นใจและความสุขที่เคยมีได้ถั่วเหล่านี้ไม่ใช่เพียงอาหารแต่เป็นเพื่อนแท้ที่จะช่วยพาเราเดินไปบนเส้นทางของการมีสุขภาพชายที่แข็งแรงและมีคุณค่าไปจนยาวนาน เมื่อเรามาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราววันนี้ผมอยากชวนคุณย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งที่เราได้พูดถึงทั้งหมดถั่วไม่ใช่แค่อาหารว่างทั่วไปแต่สำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 60 ปีมันคือพลังงานที่ช่วยเติมเต็มร่างกายคืนความแข็งแรงเพิ่มฮอร์โมนและช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นส่งผลต่อสมรรถภาพความมั่นใจและคุณภาพชีวิตที่สดใสกว่าที่คุณเคยคิดไว้ทุกเม็ดถั่วคือโอกาสใหม่ที่จะทำให้ชีวิตหลัง 60 ไม่ใช่ช่วงเวลาที่โรยราแต่เป็นช่วงเวลาที่เรายังสามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพราะความจริงก็คืออายุไม่ได้เป็นตัวกำหนดพลังของคุณความแข็งแรงความมั่นใจและความสุขในชีวิตนั้นอยู่ในมือคุณเองเมื่อคุณใส่ใจสุขภาพและเลือกสิ่งที่ถูกต้องแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างการกินถั่วที่เหมาะสมก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเลขอายุทำให้คุณหยุดเดินต่อไปให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในการดูแลตัวเองเพราะคุณสมควรที่จะมีทั้งพลังความมั่นใจและชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายหลัง 60 และถ้าคุณอยากเดินทางนี้ไปด้วยกันอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักและมาร่วมกันสร้างสังคมของผู้ชายวัย 60 ที่ยังแข็งแรงมั่นใจและไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลาไปด้วยกันบนช่องนี้ครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าถั่วไม่ใช่เพียงอาหารธรรมดาที่เราทานเล่นแต่คือพลังงานที่ช่วยหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไปถั่วเต็มไปด้วยโปรตีนที่ดีไขมันที่มีประโยชน์และสารอาหารที่ช่วยเสริมพลังงานทำให้ร่างกายแข็งแรงและยังช่วยสนับสนุนระบบหัวใจและสมองได้อย่างน่าอัศจรรย์การดูแลสุขภาพในช่วงวัยนี้ไม่ใช่เรื่องของความฟุ่มเฟือยแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในตัวเองเพราะทุกเมล็ดถั่วที่คุณเลือกทานในแต่ละวันคือก้าวเล็กๆที่ช่วยให้ คุณมีแรงก้าวต่อไปในเส้นทางของชีวิตและงานที่คุณรัก อย่าลืมว่าตัวเลขอายุไม่สามารถกำหนดคุณค่าและพลังของเราด้วยความเข้มแข็งที่แท้จริงคือการรู้จักดูแลสุขภาพของตนเองตั้งแต่วันนี้เพราะเมื่อคุณใส่ใจร่างกายทุกสิ่งที่คุณต้องการทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่การทำงานอย่างอิสระหรือการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ก็จะเป็นไปได้ด้วยพลังเต็มร้อย หากคุณอยากติดตามเรื่องราวและแรงบันดาลใจเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับผู้ชายวัย 55 ปีขึ้นไปอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณดูแลตัวเองไปตลอดชีวิตเพราะความแข็งแรงไม่ได้อยู่ที่วัยแต่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณในวันนี้ ส่องแสงแวววาว เมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดทั้งเรื่องราวที่ได้แบ่งปันกันในวันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดคือถั่วไม่ได้เป็นเพียงของว่างเล็กๆบนโต๊ะเท่านั้นแต่ยังเป็นพลังงานและเกราะป้องกันสุขภาพที่ผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไปไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะเป็นการช่วยบำรุงหัวใจเสริมสร้างสมองหรือแม้กระทั่งช่วยให้ระบบร่างกายทำงานอย่างสมดุลมากขึ้นถั่วจึงกลายเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่อยู่ข้างเราในทุกช่วงเวลายิ่งเมื่ออายุมากขึ้นความแข็งแรงที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่ปรากฏบนบัตรประชาชนแต่อยู่ที่การเลือกดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ ชายวัย 60 กว่าหลายคนที่ผมเคยพูดคุยด้วยต่างบอกว่าพวกเขาไม่ได้มองชีวิตเป็นการถอยหลัง แต่กลับมองเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่และการใส่ใจสุขภาพในเรื่องเล็กๆ อย่างการกินถั่วในแต่ละวันก็คือก้าวเล็กๆ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้จริงอายุของคุณไม่ใช่ข้อจำกัดที่จะกำหนดความแข็งแรงหรือความสดใสของชีวิต แต่คือจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเอง อย่างมีคุณค่า ดังนั้นอย่ารอให้วันพรุ่งนี้สายเกินไปเริ่มต้นวันนี้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพและพลังงานของคุณ และถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมเรื่องสุขภาพและชีวิตที่ยืนยาวผมอยากชวนคุณกดติดตามช่อง YouTube ของเราและกดกระดิ่งเล็กๆไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตหลัง 60 อย่างแข็งแรงและมีความหมาย เมื่อเรามองย้อนกลับไปในสิ่งที่ได้เล่าให้ฟังวันนี้จะเห็นว่าถั่วไม่ใช่เพียงแค่ของว่างเล็กๆที่เรากินเล่นยามว่างแต่จริงๆแล้วมันคือพลังงานและสารอาหารที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของผู้ชายวัยเกิน 60 ปีได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูแลหัวใจเสริมสร้างพลังงานบำรุงสมองหรือแม้แต่ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเมื่อเจอกับความเหนื่อยล้าถั่วได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมเดินเคียงข้างเราในทุกๆวันของชีวิตและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันทำให้เรารู้ว่าสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซับซ้อน หรือไกลเกินเอื้อมทุกอย่างเริ่มต้นจากการเลือกสิ่งเล็กๆอย่างมีสติและต่อเนื่อง ผมอยากฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าอายุไม่เคยเป็นกำแพงที่จะหยุดความแข็งแรงหรือความมุ่งมั่นของเราได้สิ่งที่มีความหมายจริงๆคือการที่เรากล้าจะดูแลตนเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่แม้จะอยู่ในวัย 60 หรือมากกว่านั้นก็ตามเพราะชีวิตยังคงมีพลังให้เราได้ใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆอีกมากมาย และถ้าคุณอยากเดินต่อบนเส้นทางการดูแลสุขภาพอย่างเข้าใจและไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเดินคนเดียวผมขอชวนคุณกดติดตามช่องนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันเรื่องราวและแรงบันดาลใจไปด้วยกันเสมอเพราะอายุไม่ใช่ตัวกำหนดความแข็งแรงแต่การเลือกของคุณในวันนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ เมื่อมองย้อนกลับไปในเรื่องราววันนี้เราได้เห็นแล้วว่าถั่วไม่ใช่เพียงของว่างที่เคี้ยวเพลินแต่เป็นเหมือนพลังเล็กๆที่ช่วยต่อชีวิตเติมสารอาหารสำคัญและดูแลสุขภาพของผู้ชายวัยเกิน 60 ปีได้อย่างแท้จริงโปรตีนที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงไขมันดีที่ดูแลหัวใจวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยให้สมองยังคงแจ่มใสทั้งหมดนี้คือประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดเล็กๆที่เรามักมองข้ามและสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่แต่เป็นการเลือกเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวันจนสร้างความแตกต่าง หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้นพลังงานและความแข็งแรงย่อมลดลงแต่ความจริงคืออายุไม่ได้เป็นตัวกำหนดพลังหรือคุณค่าของเราเลยทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจดูแลตัวเองวันนี้หากเราเลือกที่จะให้โอกาสร่างกายได้รับสิ่งที่ดีที่สุดมันก็พร้อมตอบแทนเราด้วยความแข็งแรงสมดุลและพลังใจที่ยังคงชัดเจน ดังนั้นอย่าลืมครับว่าอายุไม่ได้กำหนดความแข็งแรงของคุณแต่การลงมือดูแลตัวเองในวันนี้ต่างหากที่เป็นตัวกำหนดและหากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ผมอยากชวนคุณกดติดตามช่องนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพที่จะช่วยให้ชีวิตหลัง 60 ยังเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจอยู่เสมอ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราวทั้งหมดที่ได้พูดถึงวันนี้จะเห็นได้ชัดว่าถั่วเล็กๆที่หลายคนมองข้ามกลับเป็นพลังสำคัญที่ช่วยผู้ชายอายุเกิน 69 เดินต่อไปได้อย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการบำรุงหัวใจเสริมพลังงานให้ร่างกายหรือช่วยเรื่องสมรรถภาพที่ดีขึ้นถั่วจึงไม่ใช่เพียงอาหารแต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่อยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาสำหรับชายวัยนี้การดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่การรักษาโรคแต่คือการให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความหมาย หลายคนอาจเชื่อว่าอายุคือข้อจำกัดแต่ความจริงแล้วอายุไม่ใช่ตัวกำหนดความแข็งแรงของเราหากหัวใจและความคิดยังคงเชื่อมั่นเรายังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเพียงแค่เราเลือกที่จะดูแลร่างกายและให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันวันนี้คุณอาจเริ่มต้นด้วยเพียงกำมือของถั่วแต่ในวันข้างหน้ามันอาจเปลี่ยนเป็นพลังที่ทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าอายุไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะแข็งแรงแค่ไหนแต่การตัดสินใจวันนี้ต่างหากที่จะบอกอนาคตของคุณเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทุกก้าวยังคงมีค่า หากคุณอยากติดตามเรื่องราวและแรงบันดาลใจแบบนี้ต่อไปกดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้ไว้แล้วเราจะเดินไปด้วยกันในทุกช่วงของชีวิต เมื่อเราเดินทางผ่านกาลเวลามาถึงช่วงวัย 60 ปีขึ้นไปหลายคนอาจรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแต่แท้จริงแล้วพลังของเราไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่ต้องเรียนรู้วิธีดูแลตนเองให้เหมาะสมกับวัยหนึ่งในสิ่งที่เล็กน้อยแต่ทรงพลังคือถั่วอาหารที่หลายคนมองข้ามทั้งที่จริงแล้วเต็มไปด้วยโปรตีนไขมันดีวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยบำรุงหัวใจรักษาสมดุลพลังงานและยังช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นการใส่ถั่วเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารประจำวันจึงเปรียบเสมือนการลงทุนเล็กๆที่สะสมผลกำไรให้สุขภาพของเราในระยะยาว เมื่อมองย้อนกลับไปเราอาจเคยทำงานหนักเพื่อความสำเร็จทางธุรกิจทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวหรือสังคมแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการหันกลับมาดูแลสุขภาพของตนเองเพราะเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะสดใสและพลังสร้างสรรค์ก็จะไม่รู้จักคำว่าหมดอายุ อย่าลืมว่าอายุไม่ใช่เครื่องกำหนดความแข็งแกร่งของคุณแต่การตัดสินใจดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุดหากคุณอยากเรียนรู้เคล็ดลับเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิตประจำวันให้เต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจกดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้ไว้แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันเพราะสุขภาพดีคือกุญแจที่จะทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและสง่างามในทุกช่วงวัย เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องราววันนี้ผมอยากให้คุณย้อนกลับไปมองสิ่งที่เราได้พูดถึงเกี่ยวกับถั่วเพราะนี่ไม่ใช่แค่อาหารเล็กๆที่เราเคยกินเล่นแต่คือแหล่งพลังงานและสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของผู้ชายวัยเกิน 60 ยังคงแข็งแรงได้ทั้งโปรตีนไฟเบอร์วิตามินและไขมันดีล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงหัวใจและยังทำให้สมองปลอดโปร่งขึ้นอีกด้วยหลายคนอาจคิดว่าเมื่อถึงวัยนี้ร่างกายจะถดถอยไปตามกาลเวลาแต่ความจริงแล้วเรามีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยพลังงานที่เตะ มะเปี่ยมและความมั่นใจที่ไม่เคยจางหายไป สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คืออายุไม่ใช่ตัวกำหนดความแข็งแกร่งของคุณแต่คือการตัดสินใจและการดูแลสุขภาพของตัวเองต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญหากคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวันนี้เช่นการเพิ่มถั่วเข้าไปในมื้ออาหารคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้และคุณจะรู้สึกได้ว่าร่างกายยังพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเหมือนเดิม ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวและคำแนะนำดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับที่ช่วยให้ชีวิตของผู้ชายวัยเกิน 55 ยังเปี่ยมด้วยพลังและคุณค่าเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการตัดสินใจในวันนี้และการตัดสินใจนั้นอยู่ในมือของคุณเอง เมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดเรื่องราววันนี้จะเห็นได้ชัดว่าถั่วไม่ใช่แค่ของกินเล่นธรรมดาแต่เป็นเหมือนขุมพลังเล็กๆที่ช่วยดูแลสุขภาพของผู้ชายวัยเกิน 60 ปีได้อย่างแท้จริงทั้งการเสริมพลังงานการช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นไปจนถึงการสนับสนุนสมองและความจำให้ยังคงเฉียบคมหลายครั้งที่เราคิดว่าร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยคือข้อจำกัด แต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณที่บอกให้เราหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นถั่วหนึ่งกำมืออาจไม่เปลี่ยนชีวิตในทันทีแต่เมื่อมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีประจำวันมันคือการลงทุนเล็กน้อยที่ต่อยอดเป็นพลังใหญ่สำหรับการเดินต่อไปในเส้นทางชีวิต ในฐานะผู้ชายวัยทำงานที่ยังคงมีเป้าหมายมีความฝันและอยากใช้เวลาอย่างเต็มคุณค่าอย่าปล่อยให้ตัวเลขอายุเป็นตัวกำหนดพลังของคุณเพราะพลังที่แท้จริงอยู่ที่การเลือกในแต่ละวันวันนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคนที่เหนื่อยล้าหรือตัดสินใจเติมพลังให้ชีวิตด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด อายุไม่ใช่ตัวกำหนดความแข็งแกร่งแต่การดูแลตัวเองในวันนี้ต่างหากที่จะเป็นคำตอบลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างการกินถั่วและคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อย่าลืมติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวและแรงบันดาลใจใหม่ๆสำหรับการใช้ชีวิตที่แข็งแรงและมีคุณค่ามากขึ้นทุกวัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราววันนี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือถั่วไม่ได้เป็นเพียงอาหารธรรมดาที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันแต่ยังเป็นเหมือนพลังงานเงียบๆที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของผู้ชายหลังวัย 60 ให้แข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการบำรุงหัวใจการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตการเสริมสร้างสมรรถภาพหรือแม้กระทั่งการช่วยให้เรามีสมาธิและพลังในการทำงานที่เรารักต่อไปได้หลายคนอาจคิดว่าเมื่อก้าวข้ามวัย 60 ร่างกายจะเริ่มถดถอยแต่ความจริงแล้วทุกอย่างอยู่ที่การดูแลและการเลือกสิ่งเล็กๆในแต่ละวันเช่นการหยิบถั่วกับมือเล็กๆมาเป็นเพื่อนคู่ใจของสุขภาพ ผมอยากบอกกับคุณว่าอายุไม่เคยเป็นตัวกำหนดความแข็งแรงหรือศักยภาพของใครได้เลย ความจริงคือเรายังสามารถลุกขึ้นมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ดูแลตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างได้เสมอเหมือนเมล็ดถั่วเล็กๆที่เมื่อได้โอกาสก็สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้หากเราลงมือทำตั้งแต่วันนี้สุขภาพที่ดีและพลังชีวิตก็จะอยู่กับเราไปอีกยาวนาน ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีคุณค่าและอยากติดตามเรื่องราวสุขภาพสำหรับผู้ชายวัย 55 ปีขึ้นไปผมขอเชิญคุณกดติดตามช่อง YouTube ของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตหลัง 60 เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจอีกครั้ง เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวของชีวิตและประสบการณ์ที่ยาวนานเราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราได้อย่างแท้จริงหนึ่งในสิ่งนั้นก็คือถั่วที่อาจดูธรรมดาแต่สำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 60 ปีแล้วมันกลับกลายเป็นเหมือนพลังเงียบที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นทั้งการบำรุงหัวใจการเสริมพลังงานการช่วยระบบย่อยอาหารรวมถึงการดูแลสมองและความจำให้ยังคงทำงานได้ดีหลายครั้งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลจากการดูแลใส่ใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตในวัยนี้เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมายมากกว่าเดิม อายุที่เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าความแข็งแรงของเราจะต้องลดลงหากเรายังเลือกที่จะลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพเลือกอาหารที่เหมาะสมและใส่ใจในสิ่งเล็กๆที่ร่างกายต้องการเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและมีพลังเหมือนเดิมหรืออาจมากกว่าที่เคยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าความแข็งแรงไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเลขของอายุ แต่ถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจของเราในวันนี้ หากคุณอยากติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและแนวทางดูแลสุขภาพสำหรับผู้ชายวัยเกิน 55 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแบ่งปันวิดีโอนี้ เพื่อที่คุณและคนรอบข้างจะได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและแข็งแรงในทุกๆวัน เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องราวนี้หลายคนคงเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าการดูแลสุขภาพของผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีนั้นไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมเลยเพียงแค่เราเลือกสิ่งเล็กๆที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตประจำวันเช่นถั่วหลากหลายชนิดที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันดีวิตามินและเกลือแร่สำคัญถั่วไม่เพียงช่วยเสริมสร้างพลังงานและบำรุงสมองแต่ยังช่วยให้หัวใจแข็งแรงควบคุมน้ำตาลในเลือดและทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่นสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่คอยเติมเต็มพลังให้เรายืนหยัดต่อ ไปได้อย่างสง่างาม เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนอาจคิดว่าความแข็งแรงและพลังงานเป็นสิ่งที่ค่อยๆลดลงแต่แท้จริงแล้วอายุไม่ใช่กำแพงที่ปิดกั้นเราหากเราใส่ใจและเริ่มต้นลงมือดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความสุขทุกวันยังสามารถเป็นวันแห่งพลังใหม่ๆได้เสมอ ดังนั้นอย่าปล่อยให้เวลาเป็นเพียงตัวเลขที่บอกอายุแต่จงใช้มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราดูแลร่างกายและจิตใจให้ดีที่สุดหากคุณอยากได้รับเรื่องราวดีๆและเคล็ดลับสุขภาพที่ช่วยเสริมพลังสำหรับผู้ชายวัย 55 ปีขึ้นไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้แข็งแรงขึ้นในทุกๆวันเพราะอายุไม่ใช่สิ่งที่กำหนดพลังของเราแต่การเลือกลงมือดูแลสุขภาพต่างหากที่เป็นคำตอบที่แท้จริง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราววันนี้คงเห็นได้ชัดเจนว่าถั่วไม่ใช่เพียงอาหารธรรมดาแต่เป็นเหมือนพลังเล็กๆที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของผู้ชายวัยเกิน 60 ปีได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการช่วยบำรุงหัวใจเสริมพลังงานดูแลสมองหรือแม้กระทั่งช่วยเรื่องสมรรถภาพร่างกายสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ที่หลายคนอาจมองข้ามแต่แท้จริงแล้วมันคือสิ่งเล็กน้อยที่สะสมกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ในวัยนี้หลายคนอาจคิดว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมหรือบางครั้งก็ยอมแพ้ให้กับตัวเลขอายุที่เพิ่มขึ้นแต่ความจริงก็คืออายุไม่ใช่กำแพงหากแต่เป็นโอกาสใหม่ในการเลือกดูแลตัวเองอย่างมีสติและใส่ใจมากกว่าเดิม เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกายเลือกอาหารที่ส่งเสริมพลังชีวิตและเลือกใช้ทุกวันให้มีคุณค่าถั่วอาจเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆของการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆแบบนี้ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วอายุไม่ได้เป็นตัวกำหนดความแข็งแรงของคุณความตั้งใจและการลงมือทำต่างหากที่เป็นตัวกำหนดเริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้และถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวและแรงบันดาลใจในเส้นทางสุขภาพสำหรับผู้ชายวัยนี้อย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนและแบ่งปันวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณเพื่อเราจะได้ก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังที่เข้มแข็งไปพร้อมกัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในทุกสิ่งที่ได้พูดคุยกันวันนี้จะเห็นว่าถั่วไม่ใช่แค่อาหารเล่นเล็กๆน้อยๆแต่คือพลังงานและสารอาหารที่ผู้ชายอายุเกิน 60 ปีสามารถใช้เป็นเครื่องมือดูแลสุขภาพได้อย่างจริงจังถั่วเต็มไปด้วยโปรตีนไฟเบอร์วิตามินและไขมันดีที่ช่วยทั้งเรื่องหัวใจระบบเลือดสมองและพลังงานในชีวิตประจำวันสำหรับชายวัยทำงานที่ยังคงมุ่งมั่นกับธุรกิจหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับโลกร่างกายที่แข็งแรงคือทุนสำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกความฝันยังคงเดินหน้าต่อไปได้ หลายคนอาจคิดว่าอายุเป็นกำแพงแต่แท้จริงแล้วอายุมิได้จำกัดพลังของเราเลยหากเรายังเลือกที่จะดูแลตัวเองและลงทุนกับสุขภาพในทุกๆวันถั่วเพียงกำมือหนึ่งในแต่ละวันก็สามารถเปลี่ยนความแตกต่างระหว่างร่างกายที่อ่อนแรงกับร่างกายที่พร้อมลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งที่รัก และนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้อายุของคุณไม่ใช่ตัวกำหนดความแข็งแกร่งแต่การตัดสินใจวันนี้ต่างหากที่จะเป็นคำตอบเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างการเลือกอาหารที่ถูกต้องแล้วคุณจะเห็นว่าพลังของตัวเองยังไม่หายไปไหน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวแบบนี้มีคุณค่าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับและแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้ผู้ชายวัย 55 ปีขึ้นไปยังคงใช้ชีวิตอย่างทรงพลังและมั่นใจในทุกก้าวต่อไป เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเก็บกลับไปก็คือพลังของการดูแลตัวเองนั้นอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดถั่วที่เราเห็นว่าเป็นเพียงอาหารธรรมดาจริงๆแล้วเต็มไปด้วยคุณค่าที่สามารถช่วยผู้ชายอายุเกิน 60 ปีอย่างเราให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการบำรุงหัวใจช่วยระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นหรือแม้แต่เพิ่มพลังงานและความสดชื่นในแต่ละวันหลายครั้งที่เราเผลอมองข้ามสิ่งเล็กๆอย่างนี้แต่เมื่อได้เริ่มใส่ใจก็อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตได้ ผมเชื่อว่าอายุไม่ใช่ตัวเลขที่จะมาบอกว่าเราหมดพลังหรือหมดโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ตรงกันข้ามมันคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีพลังสมองและมีหัวใจที่ยังคงกระหายความสำเร็จอยู่เสมอสิ่งที่ต้องทำมีเพียงการตัดสินใจเริ่มต้นจากวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการกินถั่วเป็นประจำออกกำลังกายให้สม่ำเสมอหรือพักผ่อนให้เพียงพอทุกการเลือกเล็กๆนั้นรวมกันแล้วจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ อายุของคุณไม่ได้กำหนดพลังของคุณแต่การตัดสินใจวันนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตลงมือเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะได้เดินทางบนเส้นทางสุขภาพและพลังชีวิตไปด้วยกันครับ เมื่อเราได้พูดคุยกันมาจนถึงตอนนี้คงชัดเจนแล้วว่าถั่วไม่ใช่เพียงอาหารธรรมดาแต่เป็นเหมือนเครื่องมือเล็กๆที่ช่วยฟื้นพลังงานและเสริมความแข็งแรงให้กับผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไปโปรตีนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อไขมันดีที่ช่วยหล่อเลี้ยงหัวใจรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุที่ทำให้สมองปลอดโปร่งล้วนรวมอยู่ในเมล็ดเล็กๆเหล่านี้หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็จะถดถอยไปตามเวลาแต่ความจริงแล้วหากเราเลือกดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีสิ่งเล็กๆอย่างถั่วก็สามารถกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าอายุไม่เคยเป็นกำแพงที่กั้นความแข็งแกร่งของเราได้มันเป็นเพียงตัวเลขที่สะท้อนประสบการณ์แต่ไม่ได้กำหนดว่าพรุ่งนี้คุณจะมีพลังแค่ไหนทุกการตัดสินใจที่คุณทำวันนี้คือการวางรากฐานให้กับสุขภาพในวันข้างหน้าและสุขภาพที่ดีจะช่วยให้คุณมีแรงก้าวต่อในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการสร้างสรรค์หรือความฝันที่ยังรอคุณไปถึง ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีคุณค่าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวและเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตหลัง 55 ของคุณเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจผมอยากให้คุณก้าวเดินไปด้วยกันเพราะอายุไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความแข็งแรงของคุณแต่การดูแลตัวเองต่างหากที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของพลังในทุกๆวัน เมื่อมองย้อนกลับไปในเรื่องราวที่เราได้พูดถึงในวันนี้จะเห็นได้ว่าถั่วเล็กๆที่หลายคนอาจมองข้ามกลับมีพลังมหาศาลต่อสุขภาพของผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างแข็งแรงการเติมพลังงานให้ร่างกายหรือแม้แต่ช่วยเสริมสมรรถภาพและความมั่นใจที่อาจค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา ความจริงแล้วสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่ร่างกายที่แข็งแรง แต่คือการมีชีวิตที่ยังคงเปี่ยมไปด้วยความหมายและแรงบันดาลใจเหมือนเช่นวันแรกที่เราเริ่มต้นสร้างเส้นทางของตัวเอง อายุที่มากขึ้นไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือโอกาสที่จะหันกลับมาใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิมทุกเมล็ดถั่วที่คุณเลือกหยิบใส่ในมื้ออาหาร คือการลงทุนเล็กๆที่สะสมพลังให้คุณก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง และความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้ถูกนิยามด้วยตัวเลข แต่เกิดจากการตัดสินใจดูแลตัวเองในทุกๆวัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเลขบนบัตรประชาชนบอกคุณว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน เพราะความแข็งแกร่งยังอยู่ในมือของคุณเสมอหากคุณเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มได้จากวันนี้ลองดูแลสุขภาพเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างถั่วแล้วคุณจะเห็นความต่าง และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวที่จะช่วยเติมแรงใจและแรงกายให้กับการใช้ชีวิตในวัยนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเพราะอายุไม่ได้กำหนดความแข็งแรงของคุณแต่การลงมือทำในวันนี้ต่างหากที่กำหนดเส้นทางในวันพรุ่งนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราวทั้งหมดที่ได้พูดถึงวันนี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือถั่วไม่ได้เป็นแค่ของว่างเล็กๆที่เราหยิบขึ้นมากินเพียงเพื่อแก้หิวแต่สำหรับผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไปมันคือพลังงานที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจสนับสนุนสมองและยังช่วยรักษาระดับฮอร์โมนที่จำเป็นต่อความกระปรี้กระเปร่าในแต่ละวันหลายครั้งที่เรามักคิดว่าอายุเป็นข้อจำกัดแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกกินและดูแลตัวเองต่างหากที่จะกำหนดคุณภาพชีวิตในแต่ละวัน ชายวัย 60 จำนวนไม่น้อยยังคงทำงานสร้างสรรค์สิ่งใหม่หรือเดินหน้าตามความฝันการมีสุขภาพที่ดีคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ดังนั้นการเติมสิ่งเล็กๆอย่างการกินถั่วเป็นประจำอาจกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่โดยที่คุณไม่ทันสังเกต จงจำไว้ว่าตัวเลขอายุไม่เคยบอกได้ว่าคุณแข็งแรงหรือไม่แต่การเลือกดูแลตัวเองในวันนี้ต่างหากคือสิ่งที่บอกได้ว่าอนาคตของคุณจะสดใสเพียงใดถึงเวลาที่เราต้องเป็นเจ้าของสุขภาพของเราเองเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน และถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตหลัง 55 ปีของคุณมีพลังมากขึ้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งบนช่องนี้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแรงบันดาลใจและเคล็ดลับใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความแข็งแรงและมั่นใจเสมอ เมื่อมองย้อนกลับไปในสิ่งที่เราได้พูดถึงกันวันนี้เรื่องง่ายๆอย่างถั่วที่หลายคนอาจเคยมองข้ามกลับเป็นสิ่งเล็กๆที่มีพลังมหาศาลสำหรับผู้ชายวัยเกิน 60 ปีร่างกายของเราอาจไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่ถั่วช่วยเติมเต็มสารอาหารที่สำคัญตั้งแต่โปรตีนไฟเบอร์ไปจนถึงไขมันดีที่ทำให้หัวใจทำงานอย่างราบรื่นเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและยังช่วยเสริมพลังงานที่ทำให้เรายังมีแรงก้าวต่อไปในทุกเช้าวันใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจการสร้างสรรค์ผลงานหรือการใช้ชีวิตกับครอบครัวทุกอย่างก็ล้วนต้องการพลังงานและสุขภาพที่มั่นคงทั้งนั้น เมื่อถึงวัยนี้หลายคนอาจเริ่มคิดว่าความแข็งแรงและความสดใสเป็นสิ่งที่ห่างไกลออกไปแต่ความจริงคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุแต่อยู่ที่การเลือกของเราในแต่ละวันเราจะปล่อยให้ร่างกายอ่อนแรงลงหรือเราจะหันมาดูแลเติมสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพื่อต่อยอดพลังให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้นคำตอบอยู่ในมือเราเสมอ อายุไม่ใช่กำแพงที่มากำหนดความแข็งแรงหรือศักยภาพในตัวคุณแต่การตัดสินใจดูแลสุขภาพต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญเริ่มต้นวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นพลังงานที่มากขึ้นและชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าหากคุณอยากติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแบ่งปันคลิปนี้ต่อไปเพื่อที่คุณและเพื่อนๆของคุณจะได้มีกำลังใจและแรงบันดาลใจไปด้วยกันเสมอ